สวัสดีครับ เราทุกคนเนี่ยก็ต่างอยากมีความสุข ความเจริญในชีวิตกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ เราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจมงคลชีวิต 38 ประการกันครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับแผนที่นำทางสู่ความสุขที่แท้จริงเลย เป็นคำสอนที่มีมาแต่โบราณ แต่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะ ลองมาดูกันครับ ว่าหลักธรรมอันทรงคุณค่านี้ จะเอามาปรับใช้กับชีวิตในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง คำถามนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เราๆท่านๆที่สงสัยกันนะ แต่เป็นคำถามที่แบบเถียงกันมานานมากมากทั้งในหมู่มนุษย์เรานี่แหละ แล้วก็แม้แต่เหล่าเทวดาบนสวรรค์เลยนะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอะไรคือแก่นแท้ของความเป็นมงคลกันแน่ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจความหมายของคำว่า มงคลกันก่อน แล้วก็ไปดูที่มาที่ไปของคำสอนนี้ จากนั้นก็จะค่อยๆ ไล่ไปทีละสเต็ปเลยครับ ตั้งแต่การสร้างรากฐานชีวิต การสร้างสังคม การขัดเกลาจิตใจ จนไปถึงเป้าหมายสูงสุด นั่นก็คือความสงบสุขที่แท้จริงครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องมาจูนความเข้าใจกันก่อน ว่าคำว่า มงคล หรือมังกลา ในบริบทนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือคำว่ามงคล ในทางพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่วัตถุ ไม่ใช่เครื่องรางของขลังเลยนะ แต่มันคือเหตุ เหตุแห่งความสุขและความเจริญ ที่มันเกิดจากไหนรู้ไหมครับ ก็เกิดจากการกระทำของเราเองนี่แหละครับ ความประพฤติดีๆ ของเราเองเลย มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก แล้วทุกคนก็ทำได้ด้วย ไม่ใช่เรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือปาฏิหาริย์อะไรเลยครับ แล้วทีนี้คำสอน 38 ข้อเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ ต้องบอกว่าเรื่องราวที่มาที่ไปของมงคลสูตรนี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้ตัวคำสอนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูกัน ลองนึกภาพตามนะครับ โอ้โห 12 ปีเต็มๆเลยนะ ที่ทั้งมนุษย์ ทั้งเทวดา เถียงกันไม่จบไม่สิ้น ว่าตกลงแล้ว อะไรคือมงคลสูงสุดของชีวิตกันแน่ แต่ก็ไม่มีใครได้คำตอบที่ชัดเจนสักที จนในที่สุดครับ เหล่าเทวดาก็เลยตัดสินใจ ไปทูลถามผู้รู้สูงสุด ก็คือพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันนั่นเอง แล้วคำตอบที่พระองค์ประทานให้ กลับไม่ใช่สิ่งของวิเศษอะไรเลยนะครับ แต่เป็นแนวทางปฏิบัติ 38 ประการ ซึ่งก็คือสิ่งที่เรากำลังจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้นี่แหละครับ ความพิเศษของหลักมงคลชีวิตก็คือ ท่านจัดเรียงเอาไว้เป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ มันเหมือนกับการสร้างบ้านเลยนะ คือเราต้องเริ่มจากการวางรากฐานให้มันแข็งแรงก่อน เป็นอันดับแรกสุดเลย และจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเลือกคบคนครับ มงคลข้อแรกสุดเลยก็คือ ไม่คบคนพาลหรือคนที่จะชักนำเราไปในทางที่ไม่ดี พอเราทำข้อนี้ได้ปุ๊บ มงคลข้อที่ 2 มันก็จะตามมาทันทีเลยครับ คือการคบบัณฑิต หรือผู้รู้ คนที่จะนำทางเราไปในทางที่ถูกต้องและเจริญก้าวหน้า เห็นไหมครับว่ามงคล 3 ข้อแรกเนี่ย มันต่อเนื่องกันเป็นเหตุเป็นผลมากๆเลยนะ เริ่มจากเลือกสภาพแวดล้อมที่ต้องก่อนคือ ไม่คบคนพาลแล้วก็หันไปคบบัณฑิตแทน และจากนั้นก็คือการยกย่องบูชาคนที่คนบูชา คนดีๆ นี่คือการสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับชีวิตตั้งแต่ก้าวแรกเลยครับ นอกจากเรื่องการคบคนแล้วนะครับ ในหมวดรากฐานเนี่ยยังมีมงคลข้ออื่น ๆ ที่สำคัญมาก ๆ อีกหลายข้อเลย เช่น การเลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสม การตั้งเป้าหมายชีวิตให้ถูกต้อง การเป็นคนใฝ่รู้หรือที่เราเรียกว่าพหูสูต การมีทักษะวิชาชีพติดตัวที่เรียกว่ามีศิลปะ แล้วก็การมีวินัยที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราทั้งสิ้นเลยครับ เอาละครับ พอเราวางรากฐานส่วนตัวให้แข็งแรงแล้ว สเต็ปต่อไปคือการขยับขยายครับ คือการไปสร้างสรรค์ชีวิตและสังคม มงคลในหมวดนี้จะเน้นไปที่เรื่องของความสัมพันธ์ และความรับผิดชอบต่อคนรอบๆข้างเราแล้วล่ะครับ หลักปฏิบัติในหมวดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ โดยจะเน้นไปที่ความรับผิดชอบในครอบครัวก่อนเลย อย่างการดูแลคุณพ่อคุณแม่ การเลี้ยงดูบุตรหลาน แล้วก็การดูแลคู่ครองของเรา จากนั้นก็จะขยายวงกว้างออกไปสู่สังคม ผ่านการทำงานที่ไม่ดองงานเอาไว้ การให้ทานหรือการบำเพ็ญทาน การช่วยเหลือญาติพี่น้อง จะเห็นเลยว่าทุกข้อเนี่ยล้วนนำไปสู่ครอบครัวและสังคมที่อบอุ่นและน่าอยู่ทั้งนั้นเลยครับ พอเรื่องภายนอกเริ่มมั่นคงแล้ว เส้นทางของมงคลชีวิตก็จะนำเราเข้าสู่เรื่องภายในครับ ซึ่งก็คือการยกระดับ การขัดเกลาจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นไปอีก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องบอกว่าลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ในระดับนี้นะครับ เราจะเจอกับหลักปฏิบัติเพื่อการพัฒนาภายในล้วนๆเลย ซึ่งก็มีลำดับขั้นเหมือนกันนะ เริ่มตั้งแต่การสร้างคุณธรรมพื้นฐานอย่างความอดทน การเป็นคนว่าง่าย สอนง่าย ไปจนถึงการปฏิบัติที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อย่างการฟังธรรมในเวลาที่เหมาะสม การบำเพ็ญตบะ การประพฤติพรหมจรรย์ และเป้าหมายสูงสุดก็คือ การเห็นอริยสัจสี่และการทำพระนิพพานให้แจ้ง มันคือการเดินทางจากโลกภายนอกเข้าสู่ความสงบภายในอย่างแท้จริงครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับ คือจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติมงคลทั้ง 38 ประการนี้ว่า เอะแล้วผลลัพธ์สูงสุดที่ได้เนี่ย มันคืออะไร เป็นสภาวะทางจิตใจแบบไหนกันแน่ และผลลัพธ์สูงสุดก็คือ การมีจิตใจที่มั่นคงเหมือนกับภูผาเลยครับ มงคลข้อท้ายๆเนี่ยจะอธิบายถึงสภาวะจิตที่ไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรม ไม่ว่าจะมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญหรือมีคนนินทา จิตใจก็จะไม่โศกเศร้า ปราศจากกิเลส หรือที่เรียกว่าปราศจากธุลี และมีความปลอดภัยอย่างที่สุด หรือที่เรียกว่าจิตเกษมครับ นี่คือบทสรุปที่ทรงพลังมากๆ ครับ จิตเกษมคือสภาวะที่มีความสุขทางใจอย่างแท้จริง เพราะว่าได้ละกิเลสไปหมดแล้ว ไม่ได้ไปยินดีในวัตถุหรือภพชาติใด ๆ อีกต่อไป นี่แหละครับ คือมงคลอันสูงสุด เป็นยอดพีระมิดของเส้นทางการปฏิบัตินี้เลย ทีนี้พอเราได้เห็นแผนที่สู่ความสุขครบทั้ง 38 ขั้นตอนแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้คิดตามกันก็คือ แล้วมงคลข้อแรกที่แต่ละท่านจะเริ่มต้นลงมือทำในวันนี้ คือข้อไหนล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อที่ยากที่สุดนะ แค่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราทำได้ทันที ก็ถือว่าเป็นการก้าวแรกบนเส้นทางแห่งความสุขที่ยั่งยืนแล้วล่ะครับ